ผมเห็นเมื่อกี้ที่ให้ที่แอนประกอบไม่ติดเลย
นะ
ไม่ติดนะคะ เสียบทุกพอร์ตก็ไม่ติด
หรอ แบตเตอรี่เสียป่าวะไหนลองเอามาให้พี่ดูหน่อย
ให้เปิดฝาหลัง
เออเออ
เอาออกได้เลย
แต่เครื่องไหนให้มันแกะจอ
เครื่องเครื่องไหนให้ปาล์มแกะจอ
มันยังไง
เอาไปเลย
ต้องอยู่ในที่
เนี่ยลิศดูเนี่ย ไอ้แนนเปลี่ยนแบตเป็นปะ
อืม
ไอ้แนนเปลี่ยนแบตเป็นปะ
เป็น
น่าจะได้อยู่มั้งไม่เนี่ยแบตเตอรี่มันบวม
อ๋อ
พอใส่แบตปุ๊บไม่ติด
อืม
เนี่ยตอนนี้ติดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวดูนะมันขึ้นโลโก้แต่ว่ามันเราไม่มีรหัสเข้า
ยาวแบบตรงนั้นไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
อ๋อโอเคเห็นแล้วครับ
เออ เพราะนั้นน่ะต้อง ต้องคุยกับเขาว่าไอ้ตัวนี้ ซ่อมบอร์ดเสร็จแล้วแต่ว่าปัญหามันมาจากตัวแบตเตอรี่ จะให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปด้วยไหมหรือเขาจะไปเปลี่ยนเอง
โอเค
ตอนนี้เครื่องติดแล้ว แต่ว่าใส่แบตเตอรี่มันจะเครื่องมันเครื่องมันจะไม่ติด
ได้
โอเคนะครับตัวนี้ เรามา เริ่มกัน
ก็มีอะไรของเราใช่ไหมไม่มีใส่
ก็มีน้ำยา
ทำอะไรทุกอย่างกันแล้วก็
คุยได้ปะคุยกับพี่นิด
อ๋อพี่นิดใช่ไหม
เออ เอกสารมันน่าจะตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ เนี่ยเออ
หาตรงไหนของ
แนน
ฮะ
มึงช่วยแกะจอให้ปาล์มดีกว่ากลัวงานพลาดว่ะ
เออเออเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ เอาเอกสารของพี่โอ๊ตก่อน
เออไอไอปาล์มออกเอกสารเป็นไหมสลับงานกันสลับงานกับพี่แนน
อ่ะเดี๋ยวหนูออกเอง
เดี๋ยวให้ แนนไป ดู
อันไหนนะ มีกล่องไหม
ไม่มีนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวดู พี ดี ก่อนอ่า จะต่อ นี่ พี ดี ตัวนี้ ดูกระแสตรงนี้นะครับ กระแสตรงนี้ได้ร้อยประมาณร้อยยี่สิบเห็นไหมฮะ ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบนะครับก็คือตัวไฟยี่สิบโวลต์ไม่มาปกติแล้วไฟยี่สิบโวลต์ตรงนี้ต้องมานะ เนี่ยไฟตรงนี้เราต่อสายแล้วนะครับแล้วก็กระแสขึ้นประมาณนี้แต่ว่าตัว พี ดี ไม่มานะครับ พี ดี ตรงนี้ไม่มา มาดูที่มิเตอร์นะครับอันนี้ โอเค มาดูที่มิเตอร์เนาะ ผมจะใช้โหมดความต่อเนื่องนะครับสัญญาณตีดวัดเช็คนิดนึง ตรงนี้เนาะ เอส แซด นี้
เขาไม่ให้รหัสเรา
ผมจะดูไฟ แอล ดี โอ สามจุดสาม ก่อนนะครับว่ามันช็อตหรือเปล่า นี้ ไฟ แอล ดี โอ สามจุดสาม จุดนี้นะครับนี่ใช้มิเตอร์จิ้ม ดูนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูค่าตรงนี้ไปพร้อมกัน จุดนี้
มีอะไรอ่ะ ใช่ไหมแว่น แว่นแว่นแว่น
เห็นไหมครับสี่ร้อยกว่า แล้วก็ถ้ามันเป็นตัวนี้ลายนี้ สามจุดสาม อาร์ ที ซี นะวันนี้ผมวัดค่าความต่อเนื่องนะเนี่ยได้สามร้อย ต่อไป ตรงนี้เป็นลาย
ไม่
ไฟเข้า ร้อยสาม ร้อยสี่สิบ จริงๆลายหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดดูไฟห้าโวลต์หน่อย นี้เป็นลายห้าโวลต์ ร้อยหกสิบหก ห้าโวลต์อันนี้ร้อยหกสิบหก นี่ลิศคุยว่าหลังจาก ของพี่นิดอะหลังจากที่ซ่อมบอร์ดแล้วมันมีอาการที่แบตด้วยอะ
ก็เขาแจ้งเขาไป
เออ ดูไฟ หนึ่งจุดแปด โอเค เม็ดนี้ปกตินะครับ ดูอีกฝั่ง ลองดูเม็ดนี้
ถ้าดูมันไม่เหมือนกันแล้วนะ
เห็นไหมฮะอันนี้ผมไล่ไปเรื่อยๆเนาะ
เลนส์กันแสงกัน
มันก็จะเห็นค่าขึ้นยังปกติอยู่
กันแสงแดดกันฝนอะไร
ทีนี้มาดูฝั่งนี้
กันแสงปะ
นะครับ ฝั่งหนึ่งเนาะ ดูตรงจุดนี้มัน เนี่ยฮะ ดำๆ
ถ้าเป็นแพงสุดอะ
อย่างเงี้ย
อันเก่าของหนูสามพันห้า
มันก็ไม่ช็อตนะครับเนี่ยเห็นมัน
ถ้าตั้งอะไรนั้นก็คือแพงขนาดไหนแม่งก็เดี๋ยวแม่ง
ดำๆอย่างนี้มันก็ไม่ช็อตนะ นะ
ใช่
เปลี่ยนซื้อแม่งร้อย
ของของ
ค่าไดโอด
เดียว
หนูอันเก่าอันเก่าสามสามพันห้าใส่แล้วแบบบวม
ก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามันผิดปกดูเหมือนจะผิดปกติก็ไม่เป็นไรตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยน
เดี๋ยวนี้ป้าซื้ออันละร้อย
แล้วก็อัน
ของหนูมันมีสายตาเอียงด้วยไง
ไล่ดูไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ แอล ดี โอ สามจุดสาม
ซื้อ
นะครับ ก็ สี่ร้อย
แต่ตอนนั้นที่เคยใส่แปดพันนั้นมันไม่ได้นี่
ดูตามค่ามันประมาณสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
แต่มันใส่ได้
มันแพงลืม
เออลืม
ฝั่งหนึ่งไฟ ไฟจากอะแดปเตอร์ โอเคนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
มันก็อ๋ออืม
อืม ตรงจุดนี้ ดูตรงจุดนี้เป็น แอล ดี โอ สามจุดสาม แอล ดี โอ สามจุดสาม ตัวนี้ได้ สิบสาม โวลต์ ได้ สิบสาม โอห์มนะครับ ผมว่าลายนี้น่าจะผิดปกติ ได้น้อยมาก ได้ สิบสาม โอห์ม ได้ สิบสาม โอห์ม ปกติมันจะ สามร้อย กว่านะครับ อันนี้ อันนี้ผิดปกติ แต่ว่ามีร่องรอยนะครับ เหมือนเป็นการซ่อมมาแล้วนะครับ ปกติจะมีกาวติดรอบๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีกาวแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องลองยกออกมาดู หรือจะยก ไอ ซี ออกมาดู เป็นไงบ้างพี่ สวัสดีพี่ <laughs> ไอ ซี ตัวเดิมเสีย ไอตัวนี้เป็นตัวเป็นเหมือนผลิตไฟ ตัวนี่ป่ะพี่ เป็นแบบ สองจุดห้า ไหม ไฟเลี้ยงแนนอะไรอย่างเงี้ยพี่ ตัวนี้ อ่าใช่พี่ ใช่ใช่พี่อ่าไฟลากมา เอาหัวแตกอยู่พี่ <laughs> เรียบร้อยพี่เปลี่ยนใหม่ยกออกแล้วหายช็อตไหมพี่ยกออกก่อนพี่ ยกเลยพี่ยกเลยพี่ รู้เรื่องเลยถ้ายกออกแล้วหายช็อตเดี๋ยวส่งไปเลยพี่ <laughs> ครับพี่ ตัวไหนอะพี่ อ๋อใช้อันนี้พี่เดี๋ยวผมนี่ให้ดูลูกเออหกเหลี่ยมนี่ต้องเป็นตัวนี้ อันนี้ก็ได้พี่ เป็นของเดี๋ยวถ่ายรูปส่ง ซื้อใน Lazada Shopee นะพี่ เออนั่นแหละเดี๋ยวผมหาลิงก์ส่งให้พี่ตัวนี้ใช้ดีพี่สี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมอ่าปกติต้องใช้ไอ้ตัวนี้แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ต้องใช้ครีมขัน <laughs> ผมไม่เห็นพี่โพสต์อยู่โอ้โหพี่สุดยอดเลย <laughs> อย่างไวเลย <laughs> โอ้โห โอ้โหพี่ไปจัดตัวเทพมาเลยผมดูรีวิวแล้วรถพี่อ่ะโอ้โหพี่ใช่ซื้อไอ้นี่ไหมไอ้ เอ็กซ์ ไนน์ ป่ะพี่ เอ็กซ์ ไนน์ เอ็กซ์ ไนน์ เอ้าเออ ดี ไนน์ อ๋อเดนซ่าผมนึกว่าพี่ไป เอ็กซ์ ไนน์ อ๋อพี่เลยไป ดี ไนน์ โอ้โห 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 เอา <laughs> โอ้เขาเขาคงจะแบบโอ้สบายสบายนะพี่นะ <laughs> โอ้โห คุ้มเลยพี่โอ้โหเยี่ยมเลย เอ้ยรถรุ่นเดียวกับพี่โอ๊ตรถรถรุ่นเดียวกับพี่อ้นเนี่ยพี่ไอตัวนี้ โอ้พี่โดนป้ายยาแล้ว พี่โดนพี่อ้นป้ายยาแล้ว โอ้ โอ้โหเยี่ยมเลย โอ้โห แล้วชาร์จเร็วไหมพี่ชาร์จเร็วไหมแปดร้อยโวลต์ชาร์จเลชาร์จดีไหมพี่ โอ้โหยี่สิบนาทีสามร้อยโลไวไวมากแล้วพี่นะ อือหือ
ลองร้องไห้
ตู้ร้อยห้าสิบ
หนึ่งชั่วโมง
จะได้ไวกว่านี้นะพี่นะ
ชั่วโมง
เต็มเลยนะพี่นะยี่สิบนาทีอาจจะเต็มอ๋อจะแพง เออ
อืม
อ๋อ เราจะแพงหน่อยแต่เร็ว
แต่ว่าได้หลาย
อ๋อ ก็ถูกกว่าหลายเท่า <laughs> ถูกกว่าหลายเท่า อ๋อจะประหยัด ประหยัดเต็มที่เลยอะพี่ <laughs> โอ้โห
รบกวนแป๊บนึงค่ะทางโกดังเขาส่งมาให้เราเข้าไปรับได้แต่ว่าโกดังเขาปิดห้าโมง ถ้าที่เราไม่ต้องออกเวร
อืม ยกเลยพี่ยกเลย
แกะกล่อง
โอเคครับผม ไปต้องออกเลยวะ เอารถพี่ยาไปได้ป่าวะหกแปดกล่องรถพี่ยาเก็บไปได้ป่าวะ ไอเป็นเอเป็นเป็นยังตัวนั้น จอแหกป่ะ กี่นาทีอะความวิ่งไป
ชั่วโมงชั่วโมง
ไป